สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่บ้านออนไลน์บายฟ้าลดาค่ะ สำหรับคลิปนี้ยังอยู่ที่ รำพันพิลาป ของท่านสุนทรภู่ รำพันถึงเครื่องไทยทาน ฤดูร้อนก่อนเก่าทำข้าวแช่ น่าชมแต่เครื่องกับสำรับฉัน ช่างทำเป็นเช่นดอกจอกเป็นดอกจัน งามจนชั้นกระชายทำเหมือนจำปา มะม่วงดิบหยิบดูจึงรู้จัก ทำน่ารักรูปสัตว์เหมือนมัจฉา จะแลลับกลับกลายสุดสายตา เคยไปมามิได้เห็นจะเว้นวาย ตรุษสงกรานต์ท่านแต่งเครื่องแป้งสด ระรื่นรสราเชนพุ่มเสนกระสาย น้ำกุหลาบอาบอุระแสนสบาย ถึงเคราะห์ร้ายหายหอมให้ตรอมทรวง เหมือนแสนโง่โอ้เสียแรงแต่งหนังสือ จนมีชื่อลือเลื่องทั้งเมืองหลวง มามืดเหมือนเดือนแรมไม่แจ่มดวง ต้องเหงาง่วงทรวงเศร้าเปลี่ยวเปล่าใจ จำจากเพื่อนเหมือนจะพาน้ำตาตก ต้องระหกระเหินหาที่อาศัย โอ้แสนอายปลายอ้อยเลื่อนลอยไป เจ็บเจ็บใจไม่รู้หายสั่งตายทน ที่อารีมีคุณการุณรัก ได้เห็นพักพบปะปีละหน เข้าวัดสามาทั่วทุกตัวคน ถวายต้นไม้กระถางต่างๆกัน ดูกิ่งไม้แซมติดแต้มแต่ง ลูกดอกแฟงแกล้งประดิษฐ์ความคิดขยัน พุ่มสีผึ้งถึงดีลิ้นจี่จัน ต้นแก้วกันนิกามีสารพัด ทำรูปพราหมณ์งามพริ้มแย้มยิ้มเยื้อน กินนอนเหมือนนางกินนอนแขนอ่อนหยัด ดูนางนั่งปรั่งเปร่งดูเคร่งครัด หน้าเหมือนผัดผ่องผิวกรีดนิ้วนาง รูปนกหกผกผินกินลูกไม้ บ้างจับไซ้ขนพลิกพริ้วปีกหาง นกยางเจ่าเซ้าจกเหมือนนกยาง รูปเสือกวางกบกระต่ายมีหลายพัน ทำแปลกๆแขกฝรั่งทั้งเจ้าเงาะ หน้าหัวเราะรูปร่างคิ้วคางขัน สุกรแกะแพะโผนเพ่นดนกัน ล้วนรูปปั้นต่างๆเหมือนอย่างเป็น จะแลลับนับปีครั้งนี้หนอ ที่ชอบพอเพื่อนสำราญจำนานเห็น ด้วยโศกซุมรุมร้อนไม่หย่อนเย็น จงอยู่เป็นสุขสุขทุกทุกคน ขอแบ่งบุญสุนทรถาวรสวัสดิ์ ให้บริบูรณ์พูนสวัสดิ์พิพัฒน์ผล เกิดกองทองกองนาคอย่ายากจน เจริญพ้นภัยผ่านสำราญเริง โอ้สงสารหลานสาวเหล่าข้าหลวง เคยมาลวงหลงเชื่อจนเหลือเหลิง ไม่รู้เท่า ทั้งนั้นเสียชั้งเชิง เชิญบันเทิงเถิดนะหลานปากหวานดี ได้ฉันลมชมลิ้นสิ้นเสียงแล้ว ล้วนหลานแก้วหลอกน้าต้องล่าหนี จะนับเดือนเลื่อนลับไปนับปี จงอยู่ดีได้เป็นหม่อมให้พร้อมเพรียง โอ้เดือนอ้ายไม่ขาดกระจาดหลวง ใส่เรือพ่วงแห่เซ็งแซ่เสียง อึกกระทึกครึกโครมคบโคมเคียง เรือรายเรียงร้องขับตีทับโทน บ้างเขียนหน้าตาดำยืนรำเต้น ลางลำเล่นงิ้วหนังมีทั้งโขน พวกขี้เมาเหล่าประสกตลกโลน ร้องโย่นโยนโยนฉับรับชาตรี ล้วนเรือใหญ่ใส่กระจาดย่ามบาทพร้อม ของคุณหม่อมจอมมารดาเข้าภาษี ทั้งขุนนางต่างมารดาด้วยบารมี ปี่พาทย์ดีเต้นรำทุกลำเรือ ของขนมส้มสุกทั้งลูกไม้ หมูเป็ดไก่แห้งแตงมะเขือ พร้าวอ่อนด้วยกล้วยอ้อยนับร้อยเครือ จนล้นเหลือเกลือปลาร้าสารพัน แล้วเราไต่ไตรดีแพรสีสด สบงแปดคืบจัดเป็นสัตขัน โอ้แต่นี้มิได้เห็นเหมือนเช่นนั้น นับคืนวันปีเดือนจะเลื่อนลอย เหลืออาลัยใจเอ๋ยจะเลยลับ เหลืออาภัพพูดยากเหมือนปากหอย ให้เขินขวยด้วยว่าวาสนาน้อย ต้องหน้าจ๋อยน้อยหน้าระอาอาย ออกวัดสาผ้าสบงกระทงเข้า พระองค์เจ้าจบพระหัตถ์จัดถวาย ไม่แหงนเงยเลยกลัวเจ้าขรัวนาย สำรวมกายก้มหน้าเกรงบารมี สวดมนต์จบหลบออกนอกข้างเล้า ปะแต่เหล่าสาวแส้ห่มแพรสี สู้หลับตามาจนสุดถึงกุฎี เหมือนไม่มีตาตัวด้วยกลัวตาย ตั้งแต่นี้มิได้หลบไม่พบแล้ว จงผ่องแผ้วพักเหมือนดังเดือนหงาย จะเงียบเหงาเช้าเย็นจะเว้นวาย โอ้ใจหายหมายมาดเคลื่อนคลาดครา เหมือนบายศรีมีงานท่านสนอม เจิมแป้งหอมน้ำมันจันทร์ให้หรรษา พอเสร็จการท่านเอาลงทิ้งคงคา ต้องลอยมาลอยไปเป็นใบตอง เหมือนตัวเราเล่าก็พลอยเลื่อนลอยลับ มิได้รับไทยทานดูงานฉลอง โอ้ทองหยิบสิบลอยทั้งฝอยทอง มิได้ครองไตรแพรเหมือนแต่เดิม พระสิงหะพระอภัยพระทัยจืด ไม่ยาวยืดยกยอชลอเฉลิม เมื่อกระนั้นจันและกระแจะเจิม ได้พูนเพิมเหิมฮึกอยู่ตึกราม ครั้นเหินห่างร้างเริดก็เกิดทุกข์ ภัยรีรุกบุกเบียนเป็นเสี้ยนหนาม สู้ต่ำต้อยน้อยตัวเกรงกลัวความ ด้วยเป็นยามยากจนจำทนทาน